สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ShakeHoon พูดคุยกับ CEO นะคะวันนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับหนึ่งบริษัทจดทะเบียนที่เตรียมย้ายเข้ามาในการซื้อขายของตลาด SET ใหญ่กันด้วยนะคะรวมไปถึงในแง่การทำธุรกิจเกี่ยวกับความคืบหน้าในเรื่องของธุรกิจ Security Cyber Security นะคะในในตอนนี้เป็นอย่างไรมีความชัดเจนอยากจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะเราพูดถึงธุรกิจในบริษัท อินเตอร์ลิ้งค์เทเลคอม จำกัดมหาชนหรือว่า ITEL นั่นเองเดี๋ยวตอนนี้ร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารเลยนะคะคุณณัฐนัย อนันตรัมพรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ITEL คุณเกตสวัสดีค่ะอยากจะทราบถึงความคืบหน้านะคะหลังจากที่จะเตรียมย้ายจาก mai ไป SET แล้วค่ะตอนนี้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ปัจจุบันนะครับสถานะของเราเนี่ยเราอยู่ระหว่างการประสานร่วมกันกับตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเราคาดว่าเราน่าจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ SET ได้เนี่ยในช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสองเนี่ยแต่เรื่องวันเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าทางตลาดเนี่ยเขาจะอนุญาตหรือว่าเอ่อ approve ให้เราได้เข้าไปเทรดเนี่ยในวันไหนซึ่งอันนี้คาดว่าวันสองวันนี้เราน่าจะรู้ final ว่าเป็นวันไหนครับ
ค่ะได้ค่ะก็ยังไงแล้วนักลงทุนก็เตรียมที่จะเป็นนักลงทุนที่เชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของ ITEL นะคะที่ก็ย้ายจาก mai มาเทรดใน SET นะคะทีนี้ค่ะอยากทราบถึงข่าวล่าสุดเลยนะคะกับการที่บริษัทนั้นได้เรตติ้ง ซี จี Score มา ห้า ดาวด้วยกันค่ะคุณเกตค่ะอยากให้เล่าถึงเบื้องหลังของความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบริษัทเราเนี่ยมีนโยบายที่จะทำธุรกิจโดยโดยยึดธรรมาภิบาลเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นทุกธุรกิจหรือว่าทุก
ค่ะ
S-curve ต่างๆที่เราทำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตอบแทนไปสู่สังคมแล้วก็เป็นการบริหารจัดการที่มีธรรมาภิบาลซึ่งในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็มีการปรับปรุงระบบภายในระบบที่เกี่ยวข้องระบบการให้ข้อมูลการการสื่อสารต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับปีนี้เองเนี่ยเป็นปีแรกที่เราได้รับการประเมิน ซี จี ในระดับห้าดาวนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราเราเป็นการประเมิน ซี จี ที่สี่ดาวแต่จริงๆแล้วสี่ดาวของเราเนี่ยเป็นสี่ดาวที่คุณภาพแบบเกือบเกือบห้าดาวเราขาดไปบางข้อที่มีการเพิ่มระเบียบขึ้นมาทำให้ปีนี้เราก็มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงในวิธีการทำเอ่อ annual report วิธีการให้ข้อมูลต่างๆกับนักลงทุนเนี่ยก็เลยทำให้เอ่อทางทางหน่วยงานที่เขาประเมินเนี่ยเขาประเมินเราเป็น ซี จี ห้าดาวในปีนี้ครับซึ่งก็ถือว่าทีมเราก็ก็มีการ
ค่ะ
improve แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการที่เกี่ยวข้องต่างๆได้ได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะทาง ShakeHoon เองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางผู้บริหารรวมถึงทางทีมคุณภาพนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของทาง ITEL ด้วยเลยนะคะในตอนนี้จะมาอัปเดตกันต่อค่ะว่าเกี่ยวกับแผนการต่อยอดในธุรกิจ Cyber Security นะคะตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างคะสำหรับขั้นตอนต่างๆค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่า Cyber Security เนี่ยเอ่อเป็น area หนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับนอกจาก New S Curve ที่เราเคยพูดไปเนี่ยเราก็จะมีเรื่อง Cyber Security ที่เรามองว่าในอนาคตเนี่ยจะเริ่มมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากขึ้นนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีบริษัทอย่างยกตัวอย่างเช่นบริษัท CrowdStrike นะครับที่เขาเป็นบริษัทที่เข้าไปช่วยกับบริษัทที่โดนโจมตีในเรื่องของไซเบอร์ต่างๆอันนี้ก็จะเป็น area ที่เราเริ่มศึกษาเทรนด์ของต่างประเทศแล้วก็เริ่มที่จะมาปรับใช้มาปรับให้เป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับเราในปัจจุบันนะครับแต่สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดสุดและเร็วสุดแล้วก็จะเป็นบริการแรกๆที่เราจะออกมาเนี่ยก็คือปีหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของเอ่อนโยบายหรือว่ากฎหมายเรื่อง พี ดี พี เอ ก็คือการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งบริษัทเกือบทุกบริษัทไม่ว่าจะเป็นในตลาดหลักทรัพย์และนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจำเป็นที่ต้อง adapt ใช้หรือว่าต้องมีการปรับตัวเข้ามาใช้เอ่อเอ่อตัวกฎหมาย พี ดี พี เอ นี้นะครับอันนี้เราก็จะมีการเสนอเป็นบริการที่จะช่วยในการสร้างระบบขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ปกป้องข้อมูลลูกค้าที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น product อันนึงเป็น service อันนึงที่เราจะออกมาในปีหน้าซึ่งเกี่ยวข้องกับพวก Cyber Security นะครับอีกอันนึงที่เราจะเอ่ออันนี้เราน่าจะเห็นในช่วง quarter หนึ่ง quarter สองปีหน้านะครับแล้วก็น่าจะมีตลาดค่อนข้างใหญ่แต่ว่าบริการต่อหนึ่ง transaction เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเรามองถึงปริมาณของบริษัททุกบริษัทที่จะต้องเข้ามาปรับใช้กฎหมายนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอีก area นึงหลังจากที่ตลาดนี้เริ่มเกิดขึ้นนะครับก็จะมีกลุ่มแฮกเกอร์มีกลุ่มการโจมตีต่างๆเกิดขึ้นอันนี้เรามองว่าจำเป็นที่ต้องมีเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
defensive คือการป้องกันการป้องกันเนี่ยแทนที่บริษัทจะไปพัฒนาบุคลากรของตัวเองในการที่จะมาป้องกันเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่บริษัทถนัดนะครับเราก็มองว่าเราจะเสนอที่เป็น outsourcing service ในการที่จะช่วยมีบุคลากรที่เข้าไปช่วยป้องกันหรือว่าไปดูแลในบริษัทนั้นๆซึ่งอันนี้ไม่ใช่บุคลากรประจำก็จะเป็นการ outsource ออกมาจากบริษัทอันนี้ก็จะเป็นอีก area หนึ่งที่เราจะเริ่ม develop ซึ่งน่าจะเห็นภาพประมาณ quarter สอง quarter สามปีหน้า นะครับแล้วก็เรื่องบุคลากรเนี่ยเราให้ความสำคัญเราคิดว่าก็จะมีกลุ่มคนที่จะผันเปลี่ยนจากเอ่อเดิมทีเขาอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์เดิมทีเขาอาจจะเป็นเอ่อผู้ที่สนใจทางด้าน
ค่ะ
Cyber Security เราก็จะสร้างสถาบันที่จะ training แล้วก็พัฒนาบุคลากรเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เขามีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานในโดเมนหรือในบริษัทต่างๆได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Academy ขึ้นมาซึ่งอันนี้เราก็มีการคุยกันร่วมกันกับทางหน่วยงานภาครัฐที่เรียกว่าสกมชนะครับที่เขาดูแลเรื่องของ Cyber Security ของประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาคอร์สหรือพัฒนาระบบต่างๆร่วมกันเพื่อที่จะให้บุคลากรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะเอ่อ
อืม
up upskill ตัวเองขึ้นมาได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสามส่วนที่เราตั้งใจทำในโดเมนของ Cyber Security แล้วเราก็มองว่าเป็นอีก New S Curve หนึ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องของ อ่า Cyber Security นี่ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะคะในการทำธุรกิจด้วย รวมถึงในแง่ของผู้บริโภครายย่อยกันด้วยนะคะ ที่ก็มีข่าวคราวออกมาเรื่องของการแฮ็กข้อมูลทำให้สูญเสียเงินต่างๆในตอนนี้ โอเคเราทราบแล้วว่า supply ของเรามี แต่ว่าในแง่ของตลาดของธุรกิจนี้นะคะ มองในเรื่องของรายได้หรือว่ามองโครงสร้างรายได้ตรงนี้มันจะเพิ่มจากโครงสร้างรายได้เดิมอย่างไรไหมคะ
ครับต้องเรียนว่าเราประเมินว่าปีหน้าเนี่ยตลาดไซเบอร์อย่างเดียวเฉพาะ พี ดี พี เอ เนี่ยเรา
ค่ะ
เราคิดว่าในในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีมูลค่าไม่น้อยกว่าประมาณ สองถึงสามพัน ล้าน
อืม
นะครับอันนี้คือเฉพาะเรื่องของ พี ดี พี เอ เอ่อการทำ พี ดี พี เอ เนี่ยก็คือก็ต้องมีระบบที่จะเก็บข้อมูลให้ให้ปลอดภัยนะครับไม่มีการ leak ไม่มีอะไรต่างๆอันนี้เรามองว่าตลาดนี้ก็น่าจะเป็นตลาดแรกที่เราจะเข้าไป
อืม
นะครับตลาดถัดมาก็คือตลาดของ outsourcing
ค่ะ
นะครับเราประเมินง่ายๆว่าบริษัทเนี่ยเรา assume เราเราสมมติฐานว่าบริษัทเนี่ยไม่อยากจะมีบุคลากรของตัวเองเขาก็จะ outsource หรือว่าจ้างคนนอกให้มาช่วยบริหารหรือดูแลให้นะครับตลาดนี้เป็นตลาดของบุคลากรล้วนๆนะครับเราคิดว่าตลาดนี้ก็น่าจะมีมูลค่าประมาณ
อืม
สามพัน ถึง ห้าพัน ล้าน
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เป็นตลาด training เป็นตลาด
อืม
Academy อันนี้ผมคิดว่า upside เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างกว้างเพราะว่าตลาดนี้เองเนี่ยในต่างประเทศอย่างอเมริกาที่เป็นประเทศชั้นนำทางด้าน
อืม
Cyber Security เนี่ยตลาดทางด้านเอ่อตัวเอ่อ Academy อย่างเดียวเนี่ยมีมูลค่ามากถึงประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับหมายความว่าทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่จบวิศวะคอมไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เขียนโปรแกรมเป็นแต่อยากเรียนสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เช่นตลาดที่เรามองว่าเป็นตลาดที่ใหญ่จริงๆเนี่ยก็คือตลาดของการพัฒนาบุคลากร
ค่ะ
พัฒนาเอ่อเรื่องของ skill ต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตลาดที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้เราพูดถึงอเมริกาในประเทศไทยเรายังไม่มี
ค่ะ
research ที่ที่ที่ออกมาพูดว่าตลาด Cyber Security เนี่ยมันมันมันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าภายในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าบุคลากรที่เก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์แล้วเก่งในเรื่องต่างๆก็จะให้ความสนใจในเรื่องไซเบอร์มากขึ้นอันนี้จะทำให้ตลาดเนี่ยมันกว้างขึ้นไปแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะนี่ขนาดเป็นแค่ session แรกนะคะที่เราจะเห็นโอกาสการเติบโตเกี่ยวกับเรื่องของในธุรกิจ Cyber Security นะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมี session อื่นๆไหมคะที่เรายังคงต้องสานต่อรวมถึงมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ยังรอคอยให้เราต้องดำเนินการตาม plan แล้วก็ตามไทม์ไลน์ที่ตั้งเอาไว้คะ
ครับต้องเรียนว่า New S-Curve ที่เราได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ quarter หนึ่งปีที่แล้วนะครับเอ่อปีนี้นะครับเราก็เราก็ดำเนินการอยู่แล้วก็หลายๆตัวก็มีเข้ามาแล้วนะครับอันนึงที่สำคัญเนี่ยใน
ค่ะ อืม
New S-Curve เนี่ยเรามีเรื่องของเอ่อตัว ซี ซี ที วี Analytics นะครับเราก็เริ่มมีงานรอเซ็นสัญญาอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านซึ่งคาดว่าเนี่ยประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยน่าจะน่าจะสามารถประกาศได้ละนะครับเบื้องต้นเนี่ยทุกอย่างเอ่อผ่านไปด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่ระหว่างรอเซ็นสัญญาอย่างเดียวเรามีเรื่องโดรน anti-drone เนี่ยที่เราเคยได้มาแล้วประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับในช่วงเดือนกันยาและก็ตุลาคมเนี่ยนะครับเอ่อเรามีการยื่นเสนอราคาไปรอลูกค้าตอบกลับนะครับในเรื่องของโดรนและ anti-drone ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพราะฉะนั้นอันนี้เราน่าจะมีเอ่ออีกสองส่วนสองงานเข้ามา นะครับมูลค่ารวมกันประมาณสามร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ก็น่าจะเข้ามาซึ่งก็คาดว่าประมาณต้นเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้าเนี่ยน่าจะสามารถที่จะประกาศเอ่อเป็น publicly ในเรื่องนี้ได้แล้วแต่ว่าเราก็ให้ข้อมูลมาโดยตลอดว่าเราเข้าเรายื่นงานไหนบ้างอะไรยังไงนะครับเรามีงานที่รับลากสายไฟเบอร์ออปติกที่เราทำให้กับเอ่อบริษัทเอ่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยเราก็มีมีการเอ่อแจ้งให้เราไปเซ็นสัญญาในช่วงต้นเดือนหน้านะครับอันนี้ก็มูลค่าประมาณเก้าสิบเก้าล้านโดยประมาณเพราะฉะนั้นในช่วงเอ่อช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนเนี่ยเราคาดว่าจะมีเป็นงานเป็นงานใหม่เพิ่มเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านได้ นะครับแล้วก็มีงานที่เราเราเริ่มทำไปเอ่อทำไปก่อนหน้านี้เราเคยให้ข้อมูลนักลงทุนไปก่อนหน้าก็คืองานคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์ก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อ
ค่ะ
training คนในพื้นที่ผ่านทางระบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็คาดว่าสำนักงานกสทช.เนี่ยน่าจะเริ่มประชาพิจารณ์ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ข้างหน้าแล้วก็น่าจะประมูลจบเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรวมไปถึง ยู โซ ที โอ ที ที่น่าจะเริ่มประชาพิจารณ์ในต้นเดือนหน้านะครับก็หลายๆตัวที่เคยให้ข้อมูลไปเราเชื่อว่าทั้งทั้งหมดของปีนี้เราน่าจะเอ่อมีความชัดเจนแล้วก็มีความคืบหน้าได้ทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องเอ่อ New S Curve ที่อย่างที่เรียนไป Cyber Security เป็นหนึ่งใน New S Curve นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเรามีการคุยกันกับกับทีมงานของเรานะครับว่าเราจะวางแผนในการเติบโตในอนาคตต่อไปยังไงนะครับทีมงานก็ช่วยกันคิดระดมสมองคิดเนี่ยเราก็มีเรื่องของการจะไป acquire บริษัท
อืม
ต่างๆนะครับที่จะมองว่าจะเป็นการโตทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่งอันนี้ก็คาดว่าประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาหรือกลางเดือนเนี่ยก็จะเห็นความชัดเจนในเรื่องของบริษัทอะไรที่เราจะเข้าไปร่วมไปทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็มีโอกาสในการที่จะ spin off เข้าบริษัทได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก
ค่ะ
area หนึ่งที่ที่เราก็ตื่นเต้นอยู่แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมเข้าใจว่าทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องกัญชงกัญชานะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยไปพูดถึงเรื่องของการปลูกไปพูดถึงเรื่องของ
อืม
product เราเนี่ยเป็นบริษัท ไอ ที เราเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเรามองว่าสิ่งที่ทุกคนยังไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของ infrastructure
ค่ะ
การปลูกเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีระบบต้องมีคนดูแลต้องมีอะไรทำยังไงเราถึงจะเอาเทคโนโลยีมาดูแลได้นะครับอันนี้ก็จะมีอีกธุรกิจใหม่ที่เราเรียกว่าเอ่อ
อืม
ไอ ที infrastructure สำหรับกัญชงกัญชาซึ่งอันนี้เป็น
อืม
area ที่ผมเชื่อว่าเอ่อเป็นจุดที่เราจะเข้าไปเติมเต็มให้กับบริษัทต่างๆที่จะเข้ามาทำกัญชงกัญชาทั้งในตลาดและนอกตลาดเนี่ยเอ่อมามาให้ความสำคัญในเรื่องของระบบ ไอ ที
ค่ะ
ครับก็น่าจะมีอะไรที่เป็น New S Curve ใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วง สองสาม เดือนนี้ครับ
โอเคค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหลายๆโปรเจกต์เลยนะคะ ที่เราก็ยังคงสานต่อกันมาในตลอดทั้งปี หกสี่ รวมถึงเราจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงปี หกห้า กันต่อด้วยนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของแผนการนำ Interlink Data Center มาขายเป็นสินทรัพย์ให้กับกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่า รีท ค่ะ ในตอนนี้นักลงทุนอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีอะไรที่ยัง อ่า มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปไหม หรือว่ามีอะไรต้องเพิ่มเติมจากที่ทางคุณเกตได้เคยให้กับทางสื่อมวลชนเอาไว้คะ
ครับก็อันนี้เราจับมือร่วมกันกับ เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เอ็ม เอฟ ซี เองก็จะเข้ามาเป็น เอฟ เอ เป็นเป็นที่ปรึกษาทางการเงินในการช่วยผลักดันให้เอ่อ Interlink Data Center เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเอ่อเข้ากอง REIT ได้นะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ระหว่างการคุยรูปแบบว่าจะยื่น filing เนี่ยเอ่อเราเราคุยรูปแบบว่าจะยื่น filing ในรูปแบบไหนนะครับคาดว่าการยื่น
อืม
filing เนี่ยจะเกิดขึ้นในเอ่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
การยื่น filing เนี่ยจริงๆมีสองรูปแบบที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็คืออันที่หนึ่งคือเป็นการตั้งกองใหม่ขึ้นมานะครับอันที่สองคือเป็นการไปร่วมกับกองที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับซึ่งอันนี้เราเราคิดว่าเอ่อแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ
อา
สี่ถึงห้า เดือนแต่ถ้าเป็นแบบที่สองเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
สองถึงสาม เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ระหว่างการคุยว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปแบบเนี่ยเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรียนยืนยันว่าตัวกอง
ค่ะ อืม
REIT เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วง quarter หนึ่งหรือ quarter สองปีหน้าการเกิดขึ้นของกอง REIT เนี่ยจะจะคาดว่าเราจะระดมทุนได้ประมาณเจ็ดร้อยล้าน
ค่ะ
ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่เราทำร่วมกันกับทางทางที่ปรึกษาการเงินของเราครับ
อืม โอเคค่ะ ก็เรายังคงอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งในแง่โปรเจกต์ New S-Curve ที่ทาง ITEL ก็ได้มีการพูดถึงนะคะ ได้พูดถึงทั้งบริษัทแม่รวมถึงบริษัทลูกด้วยนะคะ ที่ก็มีการเปิดเผยกับโปรเจกต์ต่างๆ ด้วยทีนี้อยากจะให้ข้อมูลอะไรกับนักลงทุนนะคะ ที่ก็มีความเชื่อมั่นกับทางทั้งบริษัท ITEL iLink กันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มองอย่างไรกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น รวมถึงสิ่งที่นักลงทุนนั้นจะมีความมั่นใจแล้วก็ให้ value กับทางบริษัทค่ะ
ครับต้องต้องเรียนว่าตัวเอ่อตัวบริษัทเองเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบริษัทให้เติบโตต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับเหมือนที่ที่เราได้ให้สัญญากับนักลงทุนตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าตลาดรวมไปถึงวันที่เราเข้าตลาดนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราเข้าตลาดมาแล้วสี่ปีเราก็ยังดำเนินการเอ่อในในรูปแบบที่เราได้ให้สัญญาไว้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
New S Curve ต่างๆที่ที่ผมได้พูดถึงเนี่ยผ่านการกระบวนการคิดกระบวนการกลั่นกรองรวมไปถึงการคุยหารือกับลูกค้ารวมไปถึงการเอ่อหารือกับ partner ธุรกิจต่างๆผ่านไปค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเห็นความคืบหน้าในเรื่อง New S Curve ต่างๆได้ในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับในส่วนที่สองก็คือเรื่องของการสร้างความเติบโตต่อเนื่องและยั่งยืนเนี่ยเรามองว่าเราเป็นบริษัทที่ไม่ได้ทำแค่ผลประกอบการอย่างเดียวแต่เราจะไปพัฒนาสังคมพัฒนาเอ่อ society ในภาพใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆเรื่องที่เราทำก็จะกระทบหรือสร้าง impact ให้เกิดขึ้นกับผู้คนหมู่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์สออนไลน์เรื่องการเรียนต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เราก็มองว่าก็ก็คงเป็นธงที่เราจะดำเนินการต่อไปในอนาคตนะครับเป้าหมายระยะเอ่อระยะกลางของเราเนี่ยเราได้ประกาศเป้าหมายไว้ชัดเจนว่าเราจะพัฒนาบริษัทเข้าสู่เอ่อบริษัทที่มีมูลค่าเอ่อยอดยอดขายเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับอันนี้เราก็ทุกทุกคนในบริษัทก็มุ่งไปสู่เป้านั้นนะครับเราเชื่อว่าในอีก
ค่ะ อืม
สามถึงห้า ปีข้างหน้าเราก็น่าจะเห็นภาพของ ITEL เนี่ยที่มียอดขายอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าพัน ล้านได้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าวันนี้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับเราสามารถที่จะเอื้อมถึงตรงนั้นได้แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
ซี จี นะครับที่เราดำเนินการเรื่องของการดำเนินธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลอันนี้ก็ถือว่าประธานบริษัทเราท่านปกรณ์มารกุลหรือรวมไปถึงทางประธานตรวจสอบทางคุณเกษรามัญชุศรีเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่าท่านมองว่าการบริษัทจะยั่งยืนได้เนี่ยก็ต้องก็ต้องเน้นเรื่องของธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นทุกคนในบริษัทก็จะมีวิธีคิดหรือวิธีทำธุรกิจในในแบบที่มีธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับเราเชื่อว่าเราจะสามารถเติบโตต่อเนื่องและยั่งยืนได้ตามที่ตามที่เราเอ่อวางแผนไว้แล้วก็นักลงทุนที่ติดตามหรือว่าเอ่อช่วยสนับสนุนเรามาเนี่ยเราก็มองว่าเราก็จะโตไปพร้อมกันครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะที่มาร่วมให้ข้อมูลกับนักลงทุนในวันนี้นะคะ ได้สร้างความมั่นใจในช่วง สาม เดือนที่เหลือของปีรวมถึงภาพในอนาคตที่นักลงทุนก็เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากทางคุณเกตนะคะ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าจะขอเรียนเชิญมาร่วมอัปเดตกันในทุกไตรมาสเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเกตนะคะ ณัฐนัย อนันตรัมพรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Interlink Telecom จำกัดมหาชนหรือว่า ITEL นะคะ ที่ยังคงเดินหน้านะคะ แล้วก็มีความมั่นใจเกี่ยวกับโครงการที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ แล้วก็ยังมีหลายโครงการเลยที่ทางบริษัทเองก็เตรียมที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ แผนในการเข้ารีทด้วยเดี๋ยวยังไงเราต้องอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่ายังมีอีกหลายโปรเจกต์เลยที่จะเกิดขึ้นในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับรายการ ShakeHoon พูดคุยกับ CEO หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้เราได้เชิญผู้บริหารท่านไหนบริษัทไหนมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลหรือว่าจะส่ง เมสเสจ นะคะ มาทางไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ก็ได้นะคะ ส่งมาแล้วก็ทำให้เราได้ไปเรียนเชิญผู้บริหารมาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อความเคลื่อนไหวในแง่ของผลประกอบการรวมถึงความเชื่อมั่นต่างๆที่มีให้กับนักลงทุนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกันเดี๋ยวยังไงพบกันในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ